หุ้นกู้บริษัท ซุปเปอร์ เอนเนอร์ยี คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.6% นะครับ บริษัท ซุปเปอร์ เอนเนอร์ยี คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ โดยออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 5.6 นะครับ เปิดให้จองซื้อวันที่ 24 ถึง 26 ตุลาคม 24 25 26 ตุลาคม 2566 แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ซุปเปอร์ เอนเนอร์ยี คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันนะครับ โดยออกเสนอขายครั้งที่ 1/2566 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 เสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน 700,000 หน่วย มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาท มูลค่ารวมไม่เกิน 700 ล้านบาท และหุ้นกู้สำรองเพื่อเสนอขายไม่เกิน 300,000 หน่วย คิดเป็นนะครับมูลค่ารวมไม่เกิน 300 ล้านบาท รวมหุ้นกู้นะครับ1 ล้านหน่วยนะครับ คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนั่นเองนะเสนอขายผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ BBB แนวโน้มบวกโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ผู้ออกหุ้นกู้จะจ่ายมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบนะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ KGI ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGSCIMB ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บียอนจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ฟีนันเซียไซรัสจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะครับ เรามาดู fact sheet กันเล็กน้อยนะครับ fact sheet บริษัท ซุปเปอร์ เอนเนอร์ยี คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนเป็นลักษณะประกอบธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนนะครับ สถานะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ระดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 5 ใน 8 อันดับความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยง ที่เป็นนัยยะนะครับ มีดังต่อไปนี้นะ 1. ตามสัญญากู้เงินนะครับ บริษัทและบริษัทย่อย 34 แห่ง ต้องดำรงอัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้นไม่เกิน 2.0 ถึง 3.2 เท่า และความสามารถในการชำระหนี้นะครับ แต่ละปีไม่ต่ำกว่า 1 ถึง 1.2 เท่า และบริษัทย่อย 1 นะครับ แห่งต้องดำรง DSCR ทุกครึ่งปีไม่ต่ำกว่า 1.2 เท่า โดย DSCR นะครับของบริษัทณ 31 ธันวาคม 65 เท่ากับ 1.1 เท่า ซึ่งน้อยกว่า 1.2 เท่าตามที่สัญญากำหนด และบริษัทย่อยบางแห่งไม่สามารถดำรง DSCR ได้ อย่างไรก็ตาม กลุ่มบริษัทได้รับหนังสือยินยอมจากเจ้าหนี้สถาบันทางการเงิน ในการผ่อนผันการดำรงอัตราส่วนทางการเงินแล้วนะครับ โดยการผ่อนผันดังกล่าว ไม่ได้เป็นการผิดเงื่อนไขสัญญาเงินกู้ ซึ่งไม่มีผลกระทบนะครับในการ เรียกชำระคืนเงินกู้นะครับ นอกจากนี้อัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ย ต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับของบริษัทหน้า 31 ธันวาคม 65 อยู่ที่ 2.65 เท่า ซึ่งไม่เกิน 3 ต่อ 1 นะครับ ตามที่ระบุไว้ในข้อกำหนดนะ 2 ณ 30 มิถุนายน 66 หนี้ที่มีลำดับการได้รับชำระคืนก่อนต่อหนี้ที่มีภาระดอกเบี้ยรวมอยู่ที่ร้อยละ 83 ทำให้เจ้าหนี้ที่ไม่มีหลักประกันด้อยสิทธิ์กว่าเจ้าหนี้ที่มีลำดับการได้รับชำระคืนก่อนอย่างมีนัยสำคัญ ผู้ถือหุ้นกู้จึงมีโอกาสไม่ได้รับชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ยหากบริษัทมีทรัพย์สินไม่เพียงพอในการชำระหนี้ในกรณีเกิด เหตุผิดนัดชำระหนี้นะครับ 3. บริษัทมีแผนการลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าใหม่ๆอย่างต่อเนื่องในอนาคตนะครับ จึงมีความเสี่ยงหากโครงการโรงไฟฟ้าต่างๆไม่สำเร็จลุล่วงตามแผนที่วางไว้หรือผลประกอบการอาจไม่เป็นไปตามที่คาดหมาย 4. บริษัทมีโครงการลงทุนนะครับขนาดใหญ่ในอนาคตหลายโครงการซึ่งต้องใช้เม็ดเงินทั้งจากกระแสเงินสดภายในกิจการและกู้เงิน นะครับจากสถาบันทางการเงินบริษัทจึงอาจจะต้องจัดเตรียมกระแสเงินสดเพื่อเสริมสภาพคล่องของบริษัทในช่วง 1-3 ปีข้างหน้านะครับบริษัทจึงอาจจำเป็นจะต้องออกและเสนอขายหุ้นกู้ใหม่เพื่อชำระคืนหุ้นกู้เดิมที่ครบกำหนดนั่นเอง 5. บริษัทประกาศนะครับธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทย่อย และหรือนะครับบริษัทร่วมนะ Holding Company แหล่งที่มาของเงินในการชำระคืนหนี้จึงไม่ได้มาจากธุรกิจของตนเองแต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการประกอบธุรกิจของบริษัทย่อยและบริษัทร่วมเป็นหลักนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ